สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Terrifier ภาค1โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี 2016 นะครับ หลายคนก็เคยขอมาแล้วนะครับให้ผมทำเรื่องนี้หน่อย แต่ผมก็แอบคิดว่าหนังมันจะรุนแรงเกินไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคลิปนี้ใครที่กลัวเลือดหรือทนความรุนแรงไม่ได้ ผมแนะนำให้ปิดคลิปไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่หลงเข้ามาและไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้แล้วไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง 18 ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ เรื่องราวเริ่มขึ้นที่โมนิก้าบราวน์พิธีกรรายการสัมภาษณ์สด วันนี้เธอมีแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งเป็นเหยื่อผู้รอดชีวิตคนเดียวจากการสังหารหมู่ในปีที่แล้ว วันนี้ก็เป็นวันครบรอบ1ปีของเหยื่อคนนี้พอดี ในตอนแรกรายการยังคงเบลอใบหน้าของเหยื่ออยู่นะครับ และเมื่อคำถามแรกเริ่มขึ้น พิธีกรก็ถามว่า ในเวลานั้นเธอรู้สึกอย่างไร เมื่อฟื้นจากอาการโคม่าและพบว่าใบหน้าของตัวเองเสียโฉม ตัวของเหยื่อก็ตอบอย่างไม่คิดเลยว่า ขอให้ฉันตายเถอะ ซึ่งตรงนี้รายการก็จะเผยให้เห็นใบหน้าของเหยื่อนะครับ ดวงตาของเธอโบเกือบทั้งสองข้าง จมูกถูกตัดหายไปทั้งชิ้น ปากเหงือกและฟันบิดผิดรูป ซึ่งเป็นภาพที่น่าสงสารและสยดสยองไปพร้อมๆกัน พิธีกรจึงถามต่อว่า ตอนนี้คุณยังรู้สึกอยากตายอยู่ไหม ตัวเหยื่อก็ตัดพ้อนะครับว่า ผู้คนต่างหวาดกลัวเมื่อได้เห็นใบหน้าของเธอ โดยเฉพาะกับเด็กๆ มันยากมากสำหรับเธอที่จะผ่านมาได้ ดังนั้นการอยู่อย่างโดดเดี่ยวจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด จากนั้นพิธีกรก็เริ่มกล่าวว่า ผู้ร้ายที่ลงมือโจมตีเธอ ตำรวจแถลงการว่าศพมันหายไปจากห้องนิติเวช แต่ตัวของเหยื่อก็ยืนยันนะครับว่ามันตายแล้ว เธอเห็นมันตายกับตาเธอเอง และทันทีที่พูดจบอาร์ตเดอะคลาวฆาตกรตัวตลก มันก็ยังคงมีชีวิตอยู่จริงๆ แถมมันยังกำลังดูรายการสัมภาษณ์นี้อยู่ด้วย มันก็เตะทีวีด้วยความหงุดหงิดนะครับ เนื่องจากมีเหยื่อของมันรอดชีวิตไปได้ จากนั้นมันก็รีบแต่งองค์ทรงเครื่องตามแบบฉบับของตัวตลกสุดโหด ภาพก็ตัดมาที่ห้องแต่งตัวของโมนิก้า หลังจากที่จบรายการแล้ว เธอก็โทรเมาส์กับสามีของเธอว่า วันนี้เป็นการสัมภาษณ์ที่น่ากลัวที่สุด หากสิ่งที่ทุกคนเห็นในทีวีน่ากลัวแล้ว แต่เธอที่ต้องนั่งห่างกับเหยื่อไม่ถึง2 เมตร มันน่ากลัวอย่างอธิบายไม่ถูก บางทีเธอคิดว่าเหยื่ออาจจะพุ่งมาจู่โจมเธอด้วยซ้ำ หัวใจของเธอเต้นรัวตลอด จากนั้นจู่ๆโมนิก้าก็ได้ยินเสียงแปลกๆจากด้านหลัง แต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไร เธอก็เมาส์กับผัวต่อ แถมยังใช้ถ้อยคำดูถูกเหยื่อด้วยนะครับ เธอบอกกับผัวว่าถ้าเธอมีสภาพเหมือนเหยื่อวันนี้ ให้เขาช่วยฆ่าเธอทีนะ อย่าปล่อยให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไปเลย หรือถ้าเขาไม่ทำเธอก็จะเป็นคนทำเอง จากนั้นก็มีสายซ้อนเข้ามาในมือถือ โมนิก้าจึงขอไปรับสายที่โทรเข้ามา จากนั้นก็เป็นอีกครั้งที่เธอได้ยินเสียงจากด้านหลัง โมนิก้าก็ทนไม่ไหวและลุกไปดู แต่พอเปิดดูราวผ้ามันก็ไม่มีอะไรอยู่ในนั้น แต่ในทันใดนั้น เหยื่อสาวก็พุ่งเข้ามาโจมตีโมนิก้า เธอใช้มือบีบเข้าไปที่ขมับทั้งสองข้าง ตามด้วยการใช้นิ้วโป้งจิกเข้าไปที่เบ้าตา โมนิก้าก็โดนโจมตีจนแน่นิ่ง จากนั้นเหยื่อก็หัวเราะออกมาด้วยความสะใจ ตอนนี้ใบหน้าของโมนิก้าไม่ต่างอะไรจากเธอแล้ว โมนิก้าก็นอนหายใจโรยรินจมกองเลือด ภาพก็ย้อนกลับมา1 ปีก่อนในคืนฮาโลวีน ทาร่าและดอนสองสาวเพื่อนซี้ พวกเธอก็กลับออกมาจากงานปาร์ตี้ด้วยสภาพเมาแอ๋ ทันทีที่เดินมาถึงรถของดอน เธอก็เมาเกินกว่าจะขับรถกลับเองได้ เธอเลยส่งกุญแจให้ทาร่า แต่ทาร่าก็บอกว่าเธออยากไปหาอะไรกินก่อน เพราะเธอก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะขับรถไหว ถ้าได้พักกินอะไรสักหน่อยมันอาจจะดีกว่านี้ ระหว่างที่สองสาวกำลังเถียงกันอยู่ว่าจะกินอะไร อาร์ตเดอะคลาวก็ปรากฏตัวขึ้น มันมาพร้อมกับถุงสีดำใบใหญ่ ท่าทางของมันดูเรียบๆแต่โคตรหลอน มันเดินมาตามถนนและกำลังตรงไปหาสองสาว แต่เมื่อถึงมุมตึกอาร์ตเดอะคลาวก็หยุดมองไปที่ทาร่า ซึ่งทาร่าก็หันมาเห็นมันพอดีนะครับ เธอก็ถึงกับ stun ไปแป๊บหนึ่ง จากนั้นเธอก็รีบเรียกให้ดอนหันไปดู แต่เมื่อดอนเห็นอาร์ตเดอะคลาวเธอก็กลับขำชอบใจ นอกจากเธอจะไม่กลัวมันแล้ว เธอยังตะโกนแซวมันอีกว่าทาร่าเพื่อนของเธอขอเบอร์มันหน่อย ซึ่งทาร่าก็ต้องรีบเอ่ยขอโทษนะครับที่เพื่อนของเธอปากเสีย แต่พอเธอหันกลับไปอาร์ตเดอะคลาวก็หายไปแล้ว ทาร่าก็ทำได้แค่ยืนอึ้ง จากนั้นเธอก็รีบดึงแขนของดอนให้ไปหาอะไรกินต่อ สองสาวก็มาจบกันที่ร้านพิซซ่า ในขณะที่ทาร่ากำลังนั่งรอพิซซ่ามาเสิร์ฟ ดอนที่เข้าไปฉี่ก็ออกมาจากห้องน้ำ เธอก็ได้นั่งดูรูปภาพในมือถือ แต่ไม่นานแบตมือถือก็หมด ดอนก็บอกกับทาร่าว่านี่เป็นการฉี่ที่ยาวที่สุดในชีวิตของเธอเลย ในตอนนั้นอาร์ตเดอะคลาวก็ได้เปิดประตูเข้ามาในร้าน มันก็ตรงดิ่งไปที่นั่งตรงข้ามโต๊ะของทาร่า จากนั้นมันก็เอาแต่นั่งนิ่ง และมองมาที่เธออย่างไม่ลดละ ทาร่าที่เห็นแบบนั้นก็ระแวงในท่าทีของมันอยู่ไม่น้อย มันก็จ้องเธออยู่สักพัก จากนั้นมันก็เริ่มโชว์ยิ้มชวนขนหัวลุกออกมา ตอนนี้ทาร่าก็เริ่มนั่งไม่ติดโต๊ะแล้วนะครับ อาร์ตเดอะคลาวมันก็เริ่มแสดงท่าทีล้อเลียนเธอมากขึ้น ทางด้านของดอนที่เห็นว่าเพื่อนจ้องไปทางตัวตลกไม่ละสายตา ทาร่าเลยบอกว่าอาหารที่สั่งควรจะมาได้แล้ว เพราะเราต้องรีบไปกันเดี๋ยวนี้ ตอนนี้เธอเริ่มกลัวตัวตลกตัวนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ดอนกลับเห็นว่ามันเป็นเรื่องตลก แถมยังลุกไปขอเซลฟี่คู่กับมันอีก ซึ่งมันก็ทำให้ทาร่าปวดขมับอย่างมาก จากนั้นสตีฟเจ้าของร้านก็เข้ามารับออเดอร์กับอาร์ตเดอะคลาวแต่มันก็กลับนั่งนิ่งจ้องไปที่ทาร่าอย่างเดียว สตีฟก็โมโหที่มันไม่ยอมสั่งอาหารสักที เขาก็เตือนมันว่าถ้าไม่สั่งก็ออกจากร้านไปซะ ตัวตลกมันก็ยังคงไม่สนใจสตีฟ เขาก็หัวเสียและเดินเข้าหลังร้านไป สักพักอาร์ตเดอะคลาวมันก็ได้ลุกขึ้น มันเดินไปหยิบเศษเหรียญที่เป็นทิปของโต๊ะลูกค้าคนอื่น และเอาไปหยอดใส่ตู้กดของเล่น และมันก็ได้แหวนมาหนึ่งวง จากนั้นมันก็ลงมานั่งคุกเข่าต่อหน้าทาร่าและยื่นแหวนสวมเข้าที่นิ้วของเธอ ซึ่งมันก็ทำให้ดอนชอบอกชอบใจอย่างมากทาร่าก็ได้แต่กล่าวขอบคุณแก้เขินจากนั้นมันก็เดินหายไปในห้องน้ำสตีฟก็เอาพิซซ่ามาเสิร์ฟให้สองสาวนะครับและบอกว่าไม่ต้องห่วงตัวตลกนั้นหรอกเดี๋ยวเขาจะเป็นคนจัดการมันเอง ในขณะที่ทาร่ากินพิซซ่าอยู่สายตาของเธอก็จ้องไปที่ถุงดำของอาร์ตเดอะคลาวเธอก็รู้สึกแปลกๆว่าในนั้นต้องมีอะไรแน่ๆแต่ดอนก็รีบบอกให้เธอกินพิซซ่าไปเถอะไม่ต้องสนใจมันหรอกทันใดนั้นสตีฟก็โวยวายขึ้นและลากอาร์ตเดอะคลาวออกมาเขาก็จับมันโยนออกไปนอกร้านพร้อมถุงดำของมันซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าตัวตลกมันทำอะไรไว้ในห้องน้ำก่อนมันจะจากไปมันก็ยังไม่ลืมที่จะชี้ไปที่นิ้วนางข้างซ้ายซึ่งหมายถึงแหวนที่มันให้กับเธอไว้ ทางด้านสตีฟก็สั่งให้เลมอนลูกน้องของเขาไปจัดการสิ่งที่อาร์ตเดอะคลาวมันทำทิ้งเอาไว้ จากนั้นมันก็โบกมือลาทาร่าแล้วจากไป ภาพก็ตัดมาที่ริมถนนหลังจากที่สองสาวกินพิซซ่าเสร็จแล้วพวกเธอก็พากันเดินกลับมาที่รถทาร่าก็ยังสงสัยไม่เลิกว่าตัวตลกนั้นมันคืออะไรกันแน่แล้วมันมาแถวนี้ทำไม ดอนก็ยังเลือนไม่เลิกนะครับเธอบอกว่ามันคงจะมาเดินสาวแหน่แถวนี้แหละและตอนที่มันมองมาที่ทาร่าเธอเห็นว่าไอ้นั่นของมันโผล่ออกมาด้วยพอพูดจบเธอก็ขำลั่นอยู่คนเดียวแต่ทาร่าไม่ขำด้วยดอนเลยชี้ไปที่นิ้วนางข้างซ้ายของเธอซึ่งมันก็ทำให้ทาร่านึกได้ว่าเธอยังใส่แหวนของอาร์ตเดอะคลาวอยู่พอเห็นแบบนั้นเธอจึงรีบถอดและเขวี้ยงมันทิ้งทันที แต่พอสองสาวเดินมาถึงรถพวกเธอก็พบว่ายางแบนติดพื้นซึ่งมันก็ทำให้ดอนเครียดมากเพราะถึงแม้เธอจะมียางสำรองแต่เธอก็เปลี่ยนมันไม่เป็นทาร่าเลยขอยืมมือถือของดอนเพื่อโทรหาน้องสาวภาพก็ตัดมาที่ร้านพิซซ่าเลมอนที่กำลังเก็บกวาดสิ่งที่อาร์ตเดอะคลาวมันทิ้งเอาไว้ซึ่งมันก็คืออึที่อาร์ตเดอะคลาวมันเอามาละเลงเล่นนะครับโดยมันเอาอึมาเขียนชื่อตัวเองว่าอาร์ตเดอะคลาวเพื่อประกาศศักดาไปทั่วร้านพิซซ่า เลมอนก็ทั้งบ่นและด่ามันไปด้วยแถมโวยวายขอค่าแรงเพิ่มอีกนะครับเป็นผมก็คงไม่ยอมนะเพราะดูแล้วแม่งโคตรขยะแขยงทางด้านทาร่าเธอก็ได้โทรหาวิกตอเรียน้องสาวของเธอเธอขอให้วิกตอเรียขับรถมารับพวกเธอหน่อย ทีแรกวิกตอเรียก็บ่ายเบี่ยงนะคะเพราะเธอต้องการอ่านหนังสือสอบในวันรุ่งขึ้นแต่คืนนี้ roommate สาวของเธอพาผู้ชายมานัวกันที่ห้องเธอคิดว่าคืนนี้ก็คงอ่านหนังสือไม่ได้อยู่ดีวิกตอเรียจึงยอมออกไปรับพี่สาวจากนั้นดอนและทาร่าก็เข้ามานั่งรอวิกตอเรียในรถทาร่าก็ระแวงหันมองกระจกหลังอยู่ตลอดดอนก็ถามว่าเธอกังวลอะไรอีกทาร่าบอกว่าที่ยางรถเราเป็นแบบนี้อาจเป็นเพราะฝีมือตัวตลกก็ได้แต่ดอนก็ไม่คิดแบบนั้นเธอคิดว่าเธอน่าจะขับไปเหยียบตะปูที่ไหนสักแห่งทางด้านเลมอนที่ตอนนี้ทำความสะอาดเสร็จแล้วเขาก็พยายามเรียกสตีฟแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับพอเดินมาดูในครัวเท่านั้นแหละเลมอนก็ถึงกับต้องผงะเมื่อเห็นหัวเจ้านายตัวเองตั้งอยู่บนเคาน์เตอร์เป้าตาของเขาโบจมูกถูกตัดทิ้งมีไฟลุกออกมาจากด้านใน ปากถูกกรีดยาวถึงแก้มทั้งสองข้างดูแล้วคล้ายยิ้มของตัวตลกจากนั้นอาร์ตเดอะคลาวมันก็โผล่มาพร้อมกับมีดขนาดใหญ่ เลมอนได้เห็นแบบนั้นก็ใส่เกียร์หมาหนีทันทีเลยนะครับเขาก็พยายามคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาโทรขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่ทันการอาร์ตเดอะคลาวก็สับเข้าที่มือของเขาอย่างจัง จากนั้นมันก็คว้ามีดปอกผลไม้กระซวกเข้าที่แก้มเขาอีกหนึ่งดอก ทางด้านของทาร่า เธอก็เอาแต่กังวลและไม่ไว้ใจตัวตลก ต่างกับดอนที่คิดว่ามันไม่มีพิษมีภัยอะไรเลย แค่คนที่สวม costume ตัวตลก และพยายามทำตัวให้ดูปัญญาอ่อนก็เท่านั้น เพราะวันนี้มันเป็นวันฮาโลวีน ตัดภาพมาที่เลมอน เขาก็ถูกอาร์ตเดอะคลาวใช้มีดกระหน่ำกระซวกไปที่ใบหน้าแบบไม่ยั้ง ดูแล้วโคตรโหดไม่เหลือชิ้นดี ส่วนทางด้านทาร่า เธอกลับคิดว่าตัวตลกตัวนี้มันต่างจากคนใส่ costume ทั่วไป เพราะเวลามันยิ้มดวงตาของมันเหมือนคนตาย ไหนจะสิ่งที่อยู่ในถุงดำอีก ดอนก็เริ่มหงุดหงิดนะครับที่เพื่อนของเธอระแวงไม่เลิก เธอบอกกับทาร่าว่า เธอไม่รู้หรอกว่าความจริงมันคืออะไร ประเด็นคือมันไปแล้วแล้วเราจะไม่ได้เจอมันอีก จากนั้นทาร่าก็บ่นว่าเธอปวดฉี่ ดอนเลยบอกให้เธอไปนั่งฉี่ข้างถนนได้เลย เพราะตอนนี้มันเที่ยงคืนแล้วไม่มีใครออกมาหรอก แต่ทาร่าก็บอกเธอไม่สามารถทำแบบนั้นได้ และในตอนนั้นก็มีชายคนหนึ่งเปิดประตูมาพอดี ดอนก็แนะนำให้ทาร่าไปขอความช่วยเหลือจากชายคนนั้น ทาร่าก็ไม่รอช้านะครับ เพราะฉี่จะราดอยู่แล้ว เมื่อเธอเดินไปหาชายคนนั้นก็รู้ว่าเขาชื่อว่าไมค์ ไมค์เป็นเพียงคนกำจัดหนูและแมลง เขาก็รีบปฏิเสธทันทีนะครับ เพราะเขาไม่ใช่เจ้าของสถานที่ เขาอาจซวยได้ถ้ายอมให้เธอเข้าไปในอาคาร แต่ทาร่าก็อ้อนไม่หยุด แถมดอนก็ยังตะโกนกดดัน สุดท้ายไมค์ก็ยอมใจอ่อนและพาทาร่าเข้าไปในอาคาร จากนั้นเขาก็พาเธอมาที่ชั้นใต้ดิน เขาก็บอกว่ารีบหน่อยแล้วกัน เพราะเขาต้องพ่นยาไล่หนูในอาคารนี้ ซึ่งมันก็ทำให้ทาร่าถึงกับชะงักเพราะเธอกลัวหนู ไมค์เลยอาสาไปตรวจดูในห้องน้ำให้ก่อน ซึ่งเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เขาก็ปล่อยให้เธอเข้าไปทำธุระ จากนั้นเขาก็เดินไปด้านบน ทาร่าก็รีบเข้าไปในห้องน้ำนะครับ ซึ่งมันก็โคตรสกปรก แต่เธอก็ไม่มีตัวเลือก ทางด้านของดอนที่กำลังฟังวิทยุอยู่ในรถ เธอก็ดูรูปในมือถือไปด้วย ซึ่งในวิทยุก็รายงานข่าวว่า เกิดเหตุฆาตกรรม2ศพภายในร้านพิซซ่า ซึ่งมันเป็นร้านเดียวกับที่เธอเพิ่งไปกินมา รูปพรรณสันฐานของคนร้ายสวมชุดดำแต่งหน้าเป็นตัวตลก ซึ่งนั่นก็ทำให้ดอนถึงกับสตันเลยนะครับ เพราะเธอกำลังดูรูปที่ถ่ายคู่กับอาร์ตเดอะคลาวอยู่พอดี พอเห็นแบบนั้นเธอก็ระแวงขึ้นมาทันที และทันใดนั้นเสียงไซเรนก็ดังขึ้น ประตูรถฝั่งทาร่าก็เปิดมาพอดี เธอก็รีบบอกกับทาร่านะครับว่าเมื่อกี้ได้ยินข่าวจากวิทยุ แต่เมื่อเธอหันไปดู คนที่ขึ้นรถมาไม่ใช่ทาร่า แต่กลับเป็นอาร์ตเดอะคลาวที่ส่งยิ้มชวนขนหัวลุกให้เธอ ซึ่งมันก็ทำให้ดอนตกใจจนร้องออกมาสุดเสียง ทางด้านไมค์เขาก็เริ่มงานของตัวเองทันที เขาถือถังน้ำยาเดินเข้าไปที่ชั้นบน ส่วนทาร่าหลังจากทำธุระเสร็จแล้ว ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เธอสงสัยว่าด้านล่างสถานที่นี้มันคืออะไร พอเดินไปเรื่อยๆเธอก็พบกับยางรถยนต์เก่าวางกองกันเป็นภูเขา และมันก็มีรถเข็นซูเปอร์มาร์เก็ตคันหนึ่ง ด้านในก็มีของใช้ของคนจรจัดอยู่บนนั้น และทันใดนั้นจู่ๆก็มีหญิงสาวคนหนึ่งโผล่มา เธอเข้ามาทักทายทาร่าพร้อมกับอุ้มลูกมาด้วย เธอก็บอกว่าเด็กคนนี้ชื่อเอมิลี่ แต่ลูกที่เธอว่าเป็นตุ๊กตานะครับ หญิงจรจัดคนนี้คิดว่าทาร่าเป็นผู้เช่าคนใหม่ และเมื่อดูแล้วจะคุยกันไม่รู้เรื่อง ทาร่าก็ตีเนียนเป็นผู้เช่าตามที่เธอคิด เธอบอกว่าต้องรีบไปจ่ายค่าเช่าแล้ว เพื่อจะตีตัวหนีออกห่างเธอ จากนั้นทาร่าก็รีบจ้ำขึ้นมาด้านบน และทันทีที่เธอเดินออกมาจากตึกนี้อาร์ตเดอะคลาวก็ยืนดักรอเธออยู่แล้ว ทาร่าก็นิ่งไปสักพักนะครับที่เจอกับตัวตลกอีกครั้ง และเมื่อมันพุ่งเข้ามาหาเธอ ทาร่าก็รีบปิดประตูใส่เกียร์มาหนีทันที เธอก็วิ่งเข้ามาหลบที่จอดรถเก่า ซึ่งตัวตลกมันก็เดินตามเธอมาพร้อมกับมีดผ่าตัด อาร์ตเดอะคลาวก็พยายามมองหาตัวทาร่า มันก็ใช้มีดกรีดไปตามกระจกรถคันต่างๆ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดเสียงที่โคตรเสียวไส้ เธอพยายามมุดไปตามรถแต่ละคัน จนกระทั่งคิดว่าตัวเองปลอดภัยแล้ว ทาร่าเห็นว่ามีประตูที่สามารถเปิดหนีออกไปได้ เธอจึงค่อยๆ คลืบคลานไปที่ประตูนั้น แต่ทันใดนั้นเอง เธอก็ต้องกรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียงด้วยความเจ็บปวด พอหันกลับไปก็เห็นว่าอาร์ตเดอะคลาวกำลังกระหน่ำแทงข้อเท้าของเธออยู่ เธอพยายามพุ่งตัวหนีแต่มันก็คว้าขาเธอไว้ได้ แม้ทาร่าจะพยายามชกไปที่ใบหน้าของมัน แต่เธอก็ยังหนีมันไม่พ้น มันก็ขึ้นคร่อมที่ตัวของเธอเตรียมจะใช้นิ้วกดเข้าที่เบ้าตา แต่ดีที่เธอคว้ามีดผ่าตัดกระซวกเข้าที่แขนมันได้ ทาร่าก็สามารถดิ้นหนีได้ในที่สุด เธอก็รีบวิ่งไปที่ประตูที่ปิดสนิทอยู่ ทาร่าพยายามเคาะขอให้คนช่วย แต่มันก็ไม่ทันการ อาร์ตเดอะคลาวมันได้ลุกกลับขึ้นมา เธอพยายามหนีไปซ่อนตัวพร้อมกับคว้าเหล็กแท่งหนึ่งเอาไว้ เมื่อตัวตลกค่อยๆเดินใกล้เธอเข้ามา ทาร่าจึงโยนของไปอีกฝั่งเพื่อดึงความสนใจมัน ซึ่งมันก็ทำให้เธอมีเวลาก้มดูแผลที่ข้อเท้า ทาร่าก็เห็นว่าข้อเท้าของเธอมันเต็มไปด้วยบาดแผล ซึ่งเกิดจากการโดนกระซวกนับ10 ครั้ง ตัดภาพมาที่วิกตอเรียน้องสาวของทาร่า เธอก็กำลังขับรถเพื่อไปรับพี่สาว บนรถเธอก็เปิดวิทยุฟังไปด้วย ซึ่งมันก็ทำให้เธอได้ยินข่าวฆาตกรรม2ศพที่ร้านพิซซ่า ฆาตกรแต่งตัวคล้ายตัวตลก ตำรวจแนะนำให้ทุกคนในเมืองอยู่ในบ้าน อย่าออกไปที่ไหนเวลากลางคืนเด็ดขาด ซึ่งมันก็ทำให้วิกตอเรียถึงกับเหวอ เพราะแทนที่ที่เธอจะอยู่ห้อง แต่เธอกลับต้องมุ่งหน้าไปรับพี่สาวในที่เกิดเหตุ ตัดภาพมาที่ทาร่า ตอนนี้เธอก็หาจังหวะหนีขึ้นมาจากชั้นใต้ดินได้แล้ว แต่เมื่อถึงประตูทางออกก็พบว่ามันถูกล่ามโซ่เอาไว้ เมื่อไม่มีทางออก ทาร่าจึงเลือกที่จะวิ่งขึ้นไปที่ชั้นบน เธอก็ไปเจอกับโทรศัพท์ที่วางไว้ แต่เมื่อลองยกหูเพื่อจะโทรออก โทรศัพท์มันกลับใช้งานไม่ได้ จากนั้นเธอก็วิ่งหนีไปที่หน้าต่างเพื่อหวังจะเปิดมัน แต่หน้าต่างมันก็ดันเปิดไม่ออกอีก และทันใดนั้นเธอก็หันไปเจอกับไมค์ที่ทำงานอยู่ ทาร่าพยายามตะโกนเรียกไมค์นะครับ แต่พี่แกดันใส่หูฟังและเปิดเพลงเสียงดัง ไมค์ก็ไม่ได้ยินเสียงทาร่าเลยสักนิด ในที่สุดอาร์ตเดอะคลาวมันก็โผล่มาด้านหลังของเธอ มันก็ใช้มือปิดปากเธอไว้และลากเธอออกไป พอพี่ไมค์แกจะหันมาก็ไม่เห็นว่าทาร่าอยู่ตรงนั้นแล้ว อาร์ตเดอะคลาวมันก็ใช้ยาสลบฉีดใส่ทาร่าจนเธอหลับ ตื่นขึ้นมาอีกทีก็พบว่าตัวเองถูกมัดไว้กับเก้าอี้ เธอพยายามดิ้นหนีเท่าไหร่ก็ไม่หลุด พอหันไปมองรอบๆ ในห้องก็มีผ้าสีขาวผืนใหญ่ เหมือนว่ากำลังปกปิดอะไรไว้อยู่ หันมาอีกทีที่มุมห้องก็เจอกับอาร์ตเดอะคลาวมันกำลังเลือกอาวุธเพื่อมาจัดการกับเธอ สุดท้ายมันก็เลือกขวานขนาดเหมาะมือนะครับ และมันก็มาเหวี่ยงรอบๆตัวของทาร่าทำทีว่าจะฟาดลงที่หัวของเธอซ้ำๆแต่มันก็เปลี่ยนใจไปหยิบเลื่อยมาแทน มันก็ทำทีว่าจะเอาเลื่อยมาหั่นคอของเธอ แต่มันก็ไม่ลงมือสักที ไม่นานมันก็เปลี่ยนเป้าหมายไปยังผ้าผืนสีขาว จากนั้นมันก็เชิญให้ทาร่าดูผลงานชิ้นเอกของมัน พอมันดึงผ้าออก สิ่งที่ทาร่าเห็นก็ทำให้เธอถึงกับช็อก เพราะนั่นคือดอนเพื่อนสาวของเธอ ดอนอยู่ในสภาพเปลือยเปล่าห้อยหัวลงพื้นขาทั้งสองข้างถูกมัดแยกจากกัน จากนั้นตัวตลกโรคจิตมันก็เริ่มใช้เลื่อยของมัน โดยมันเริ่มหั่นที่หว่างขาของดอนไล่ลงไปเรื่อยๆ ฉากนี้ผมบอกเลยโคตรโหดเลยนะครับ ใครที่จิตอ่อนผมไม่แนะนำให้ดูหนังเรื่องนี้เลยนะ สุดท้ายร่างของดอนก็แยกออกจากกัน ทาร่าก็ได้แต่กรีดร้องออกมาอย่างเสียสติ ในเวลาเดียวกันเธอก็พยายามดิ้นให้หลุดไปด้วย และในที่สุดเธอก็ทำสำเร็จ เมื่อเธอหลุดออกมาได้อาร์ตเดอะคลาวมันก็ตรงเข้ามาเล่นงานเธอ แต่เธอก็เหวี่ยงหมัดงัดมันจนล้มลง ทาร่าก็รีบวิ่งไปหยิบมีดปลายแหลมแล้วก็ซวกเข้าที่หลังมันอีกหนึ่งที จากนั้นเธอก็วิ่งหนีออกมาซ่อนในอู่รถอีกครั้ง ทางด้านของวิกตอเรียตอนนี้เธอก็ขับรถมาถึงที่เกิดเหตุแล้ว เธอพยายามวนรถหาพี่สาวอยู่รอบๆ ตัวตลกมันก็ตามทาร่าออกมาพร้อมกับมีดปลายแหลม แต่ทาร่าก็หาจังหวะลอบเข้าด้านหลัง เธอก็ใช้ไม้หน้าสามฟาดเข้าที่หัวมันอีกครั้ง จากนั้นเธอก็ซ้ำมันอีกหลายดอกจนมันร่วงลงไปนอนกองกับพื้น ทาร่าก็เริ่มตะโกนท้าทายมันด้วยความแค้น ทันทีที่ตัวตลกพยายามลุกขึ้น เธอก็จะเข้าไปง้างไม้ฟาดมันอีกดอก แต่หารู้ไหมว่าอาร์ตเดอะคลาวมันพกปืนมาด้วย มันก็ลั่นไกใส่ขาเธอทันทีเลยนะครับ ทาร่าก็ร้องลั่นออกมาด้วยความเจ็บปวด หญิงจรจัดที่เคยเจอก่อนหน้านี้ เธอก็ช่วยอะไรทาร่าไม่ได้ เธอทำได้เพียงปลอบใจตุ๊กตาที่เธออุ้มอยู่ ทาร่าก็พยายามคลานหนีด้วยสภาพบาดเจ็บสาหัส อาร์ตเดอะคลาวมันก็เดินมายิงซ้ำที่สีข้างของเธอไปอีกหนึ่งนัด จากนั้นมันก็เล็งไปที่หัวของเธอ มันก็จ่อปืนอยู่นานในที่สุดมันก็ลั่นไก แต่โชคดีที่มันยิงแฉลบไปโดนแก้มของเธอแทน พอตัวตลกมันจะยิงซ้ำอีกนัด กระสุนก็หมดพอดี มันจึงรีบไปเปลี่ยนกระสุนด้วยความหัวเสีย ในตอนนั้นเองวิกตอเรียก็มาถึงอาคารหลังนี้ เธอพยายามโทรเข้ามือถือของดอน ซึ่งมันก็เป็นขณะเดียวกันกับที่อาร์ตเดอะคลาวมาเจอพอดี มันก็แกล้งพิมพ์ขอให้วิกตอเรียเข้ามาในตึก เพื่อหวังว่าจะได้เล่นสนุกกับเหยื่อรายใหม่ จากนั้นมันก็เอามือถือของดอนไปถ่ายเซลฟี่คู่กับร่างครึ่งหนึ่งของเธอ เสร็จแล้วมันก็เอาปืนที่บรรจุกระสุนเสร็จกราดกระสุนใส่ทาร่าที่นอนอยู่ ไปหวั่นคาที่ เพราะตอนนี้มันได้ของเล่นชิ้นใหม่แล้วนะครับ ซึ่งก็คือวิกตอเรีย ในตอนนั้นเองหญิงสาวจรจัดก็ได้มาเห็นภาพทาร่าถูกยิง ทันทีที่อาร์ตเดอะคลาวหันมาเจอ มันก็โบกมือทักทายเธอหน้าตาเฉย หญิงจรจัดก็ถึงกับเหวอแดงและใส่เกียร์หมาหนีทันที ในตอนนี้วิกตอเรียก็หลงเข้ามาอยู่ในตึกแล้วนะครับ ส่วนทางด้านหญิงจรจัดเธอก็ได้ไปขอความช่วยเหลือจากไมค์เธอพยายามเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เจอ แต่ไมค์ก็คิดว่าเธอโกหก เนื่องจากเธอคือหญิงเสียสติ เขาเลยไล่ให้เธอออกจากอาคารนี้ซะ ไม่งั้นเขาจะแจ้งตำรวจมาจับเธอแทน แต่หญิงจรจัดก็ไม่ยอมไปง่ายๆ เขาจึงผลักเธอล้มและเดินหนี พอเดินมาที่บันไดไมค์ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนเรียกทาร่าไมค์ที่เห็นว่าเรื่องนี้มันเริ่มไปกันใหญ่เพราะคนนู้นคนนี้ก็ต่างเข้ามาไม่หยุดเขาเลยกดมือถือเพื่อจะโทรหาเพื่อนร่วมงานแต่หารู้ไหมว่าตอนนี้อาร์ตเดอะคลาวมันได้ลอบมาด้านหลังจากนั้นมันก็ใช้ค้อนหวดเข้าที่หัวของเขาจนลงไปนอนกองกับพื้นจากนั้นมันก็ใช้ค้อนทุบมือถือของไมค์จนพังทางด้านวิกตอเรียเธอก็เดินมาถึงชั้นใต้ดินที่ทาร่าเคยเข้ามาเธอเห็นกองยางรถยนต์เก่าเต็มไปหมดเธอพยายามเรียกชื่อของดอนกับทาร่าและเธอก็เดินไปเจอประตูทางออกที่เปิดไม่ได้ทางด้านหญิงจรจัดเธอก็รีบกลับไปที่ที่ซ่อนของเธอแต่พอกลับมาเธอพบว่าเอมิลี่ลูกสาวของเธอไม่อยู่แล้วจากนั้นเธอจึงรีบออกไปตามหาลูกและมันก็เป็นไปตามที่เธอคาดอาร์ตเดอะคลาวมันนั่งขวางทางเอาไว้พร้อมกับอุ้มตุ๊กตาเอมิลี่อยู่ในมือ เมื่อหญิงจรจัดเห็นแบบนั้นก็โกรธและบอกให้มันคืนลูกเธอมามันก็ทำเป็นไม่สนใจนะครับและเล่นกับตุ๊กตาไม่หยุดแถมยังบอกให้เธอเงียบๆอีกด้วย หญิงจรจัดก็ยังคงเดินเข้าไปหามันเธอขอให้มันไว้ชีวิตลูกสาวของเธออย่าทำอะไรลูกเธอเลยขอให้มันมีเมตตาบ้างแถมยังถามอีกว่ามันเคยสัมผัสความรู้สึกของแม่บ้างไหม ซึ่งนั่นก็ทำให้อาร์ตเดอะคลาวหันมามองตาขวางเลยนะครับดูเหมือนว่ามันจะเคยมีปมขาดความอบอุ่นจากแม่หญิงจรจัดเลยค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าไปโอบกอดมันไว้ไอ้ตัวตลกมันก็ดูเชื่องขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและดูมีความสุขที่ได้รับสัมผัสไออุ่นของคนเป็นแม่ ต่อมาเพื่อนของไม้ที่ตามมาที่ตึกเขาก็เปิดประตูเข้าอาคารไม่ได้เขาจึงรีบโทรหาไม้ด้วยความโมโหแต่ไม้ก็ไม่รับสายเขาสักทีทางด้านวิกตอเรียก็เดินหลงเข้ามาด้านในเธอก็เริ่มโกรธนะครับที่หาทั้งสองไม่เจอเธอเลยคิดว่าจะโทรหาดอนครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายถ้าไม่รับสายเธอก็จะกลับแล้วแต่ทันทีที่เธอกดโทรออกเสียงโทรศัพท์ของดอนก็ดังอยู่ไม่ไกลเธอจึงเดินตามเสียงมาเรื่อยๆในที่สุดเธอก็เจอกับร่างของดอนที่ถูกหั่นไปสองซี่วิกตอเรียที่เห็นแบบนั้นก็กลัวจนถึงขีดสุดเธอก็ใส่เกียร์หมาหนีทันทีเลยนะครับแต่เธอก็มาเจอกับร่างของทาร่าที่ยังมีชีวิตอยู่ทาร่าพยายามคลานขอความช่วยเหลือวิกตอเรียจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยพี่สาวเธอก็กดมือถือโทรแจ้งตำรวจทันที แต่แล้วจู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงร้องของหญิงจรจัดเมื่อกวาดตาไปก็ต้องช็อกอีกครั้งเพราะหญิงจรจัดคนนั้นอยู่ในสภาพถูกกัดหน้าอกขาดร่างของเธอเปลือยเปล่าเธอพยายามร้องหาเอมิลี่ลูกสาวของเธอจากนั้นวิกตอเรียก็ต้องช็อกซ้ำอีกรอบเพราะจู่ๆอาร์ตเดอะคลาวมันก็ได้ลุกขึ้นมาจากร่างของทาร่ามันได้ถลกหนังหัวของเธอมาสวมเอาไว้เพื่อหลอกวิกตอเรียนั่นเอง พอเห็นแบบนั้นวิกตอเรียก็ไม่อยู่แล้วเธอก็รีบใส่เกียร์หมาหนีแบบไม่คิดชีวิตซึ่งตอนนี้ด้านนอกก็เริ่มเช้าแล้วนะครับเธอพยายามจะเปิดหน้าต่างหนีแต่ตัวตลกมันก็ยังคงเดินตามเธอไม่หยุดซึ่งร่างของมันก็เต็มไปด้วยผิวหนังของทาร่าห่อหุ้มอยู่ดูแล้วโคตรสยองวิกตอเรียก็ยังพยายามเปิดหน้าต่างแต่ก็เปิดไม่ออกเธอเลยเปลี่ยนเข้าไปซ่อนในตู้ใบหนึ่งทางด้านเพื่อนของไมค์ที่พยายามโทรหาแต่ไมค์ก็ไม่รับสายเขาเลยตัดสินใจจะขับรถกลับแต่เขาก็นึกได้ว่ากุญแจมันซ่อนอยู่ใต้พรมซึ่งพี่แขกก็จะรอดอยู่แล้วนะครับขอแค่กลับบ้านแต่ในที่สุดเขาก็เข้ามาด้านในได้ชายคนนี้ก็เดินไปที่ห้องใต้ดินเขาก็พยายามตะโกนเรียกไมค์ แต่พี่แกก็เหยียบเข้ากับตุ๊กตาของเอมิลี่ที่ตกอยู่บนพื้น พอหยิบขึ้นมาดูอาร์ตเดอะคลาวมันก็โผล่มาจากด้านหลัง มันก็ใช้มีดปักเขาที่หัวของเขา จากนั้นก็ใช้มีดเล่มใหญ่หั่นคอของเขาจนขาดในที่สุด ภาพก็ตัดมาที่วิกตอเรีย เมื่อเธอเห็นว่าอาร์ตเดอะคลาวมันเงียบไปแล้ว เธอเลยรีบออกจากที่ซ่อนเมื่อหาทางออก จนกระทั่งเธอมาเหยียบกับผิวหนังที่ถูกลอกออกมาของทาร่า เมื่อเดินต่อก็มาเจอกับประตูที่ถูกล็อก จากนั้นเธอก็เห็นว่าอาร์ตเดอะคลาวมันกำลังปั่นจักรยานเด็กเล่นอยู่คนเดียว โชคดีที่มันไม่เห็นเธอ วิกตอเรียก็รีบหนีไปอีกทางจนมาเจอกับอุโมงค์เล็กๆ เธอก็ตัดสินใจอยู่นะครับว่าจะลงไปดีไหม แต่ทันใดนั้นอาร์ตเดอะคลาวก็โผล่มาพร้อมกับแผ่นพลาสติกรัดหน้าของเธอ วิกตอเรียก็พยายามดิ้นเอาตัวรอด แต่เธอก็ใช้มือฉีกถุงพลาสติกออกได้ จากนั้นเธอก็หันไปเห็นหมุดปลายแหลม เธอจึงหยิบขึ้นมาและปักเข้าที่เท้าของมันพร้อมกับวิ่งหนี ทางด้านของไมค์ตอนแรกเราคิดว่าพี่แกไปหวันแล้วนะครับ แต่พี่แกแค่สลบ เขาก็ค่อยๆ คืบคลานลงมาจากบันได จากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงของวิกตอเรียดังขึ้น เธอวิ่งหนีมาเจอร่างของทาร่าพี่สาวของเธอ ซึ่งอาร์ตเดอะคลาวจับเธอมานั่งโชว์เอาไว้ วิกตอเรียก็ร้องไห้จนใจแทบขาด แต่ไม่นานอาร์ตเดอะคลาวก็เข้ามาฟาดเธอด้วยอาวุธมีคม มันเหมือนกับแส้ที่ติดหนามยังไงอย่างนั้น มันก็ตีเธอไม่ยั้งจนเธอร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด แต่ไมค์ที่ได้ยินเสียง เขาก็โผล่มาทุบหัวมันไปหนึ่งที ไมค์ก็รีบพาวิกตอเรียหนีออกมา เขาก็กดโทรศัพท์โทรแจ้งตำรวจ พร้อมกับบอกพิกัดอะไรเรียบร้อย ไมค์บอกตำรวจให้รีบมาช่วยพวกเขาด่วนก่อนที่พวกเขาจะไม่มีชีวิตอยู่ จากนั้นก็พากันมาหาทางออก แต่ก็ต้องมาเจอกับประตูที่ถูกล่ามโซ่เอาไว้ ไมค์จึงไปรีบหาเครื่องมือมาพังโซ่ แต่ในขณะที่เขาก้มหาอยู่ อาร์ตเดอะคลาวก็ได้โผล่มาฟาดเขาด้วยถังเหล็ก จากนั้นมันก็เหยียบซ้ำๆที่ใบหน้าของเขา ศีรษะของไมค์ก็แหลกติดกับพื้นเลยนะครับ พี่ไมค์ไปหวั่นของแท้ วิกตอเรียที่เห็นแบบนั้น เธอก็รีบคว้าเหล็กมาทุบโซ่เป็นการใหญ่ แต่ตัวตลกสุดโหดมันก็เดินมาล็อกคอเธอเอาไว้ ซึ่งในขณะนั้นโซ่ก็หลุดพอดีนะครับ วิกตอเรียจึงรีบใช้นิ้วจิ้มเข้าที่ตาของมัน พอเธอหนีมาได้เธอก็ไปได้ไม่ไกล วิกตอเรียก็ต้องมาซ่อนตัวในโกดังอีกครั้ง เธอก็พยายามแทรกตัวเข้ามา แต่อาร์ตเดอะคลาวมันก็โผล่มาดึงผมเธอไว้ได้ วิกตอเรียก็กระชากจนหลุดเลยนะครับ ซึ่งตัวตลกมันก็ได้ผมเธอไปยวงหนึ่ง โชคดีที่อาร์ตเดอะคลาวไม่สามารถเข้ามาได้ เพราะตัวมันใหญ่เกินกว่าจะแทรกตัวเข้ามา วิกตอเรียสามารถหลบอยู่ในนี้ได้อย่างปลอดภัย แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงไซเรนตำรวจดังขึ้น วิกตอเรียคิดว่าในที่สุดเธอก็รอดชีวิต แต่ที่ไหนได้อาร์ตเดอะคลาวมาสตาร์ทรถและขับพุ่งชนประตูเข้ามา ซึ่งวิกตอเรียก็โดนชนเข้าอย่างเต็มตีน จากนั้นอาร์ตเดอะคลาวก็มาแทะกินใบหน้าของวิกตอเรียตอนที่เธอสลบอยู่ พอตำรวจสองนายบุกมาถึง พวกเขาก็สั่งให้มันมอบตัว แต่อาร์ตเดอะคลาวที่แสดงโชว์ของมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็หยิบปืนพกขึ้นมาและกรอกปากตัวเองไปหวันคาที่ ตำรวจสองนายก็ถึงกับตะลึงกับสิ่งที่มันทำแต่สิ่งที่ช็อกกว่านั้นคือวิกตอเรียที่โดนแทะกินใบหน้าเธอยังคงมีชีวิตอยู่ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ห้องเก็บศพตอนนี้ร่างของอาร์ตเดอะคลาวก็ถูกมาเก็บไว้ที่นี่หมอชันสูตรก็เปิดถุงเก็บศพออกแต่แล้วจู่ๆไฟในห้องก็ติดติดดับๆเมื่อทุกอย่างกลับมาเป็นปกติอาร์ตเดอะคลาวมันก็ได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง มันก็ทำการบีบคอหมอไปหวานอีกหนึ่ง จากนั้น1 ปีผ่านไปมันก็ถึงเวลาที่วิกตอเรียได้ออกจากโรงพยาบาลพ่อกับแม่ก็เอ่ยขอบคุณกับคุณหมอที่พวกเขาดูแลลูกสาวเป็นอย่างดีวันนี้วิกตอเรียมีนัดไปออกรายการสัมภาษณ์ถ่ายทอดสดซึ่งวิกตอเรียก็คือเหยื่อสาวที่รอดชีวิตในตอนต้นเรื่องแต่เธอก็ต้องเสียโฉมไปตลอดชีวิตจากฝีมือของอาร์ตเดอะคลาว และ Terrifier ภาคแรกก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Terrifier ภาคแรกบอกเลยว่าเป็นหนังที่เสิร์ฟความสยองบ้าคลั่งเลือดสาดได้อย่างเต็มซีนเลยนะครับฉากซาดิสที่มาครบบอกเลยว่าใครจิตอ่อนนี่ไม่ควรดูอย่างยิ่งด้วยความเป็นห่วงนะครับเพราะภาพจะติดตาไปอีกนานแน่ๆ Terrifier เริ่มต้นจากการเป็นหนังสั้นที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในปี 2011 คนเขียนบทและผู้กำกับได้งบประมาณ 35,000 เหรียญในการสร้าง Terrifier และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนังสยองขวัญสุดเลือดสาดรุนแรงโหดร้ายเรียกได้ว่าประสิทธิภาพครบถ้วนเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบและถูกใจก็มารอดูกันเลยว่าในภาคต่อๆไปจะออกมาเป็นยังไงกันบ้างยังไงก็อย่าลืมติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนการสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่องก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับสวัสดีครับ